ครับกลับกลับมาอีกแล้วครับผม ว่าวันนี้ได้ของเล่นอะไรมาแล้วครับ ได้ iPhone 13 มาครับ นี่ครับ จะบอกว่าไงดีล่ะมือหนึ่งก็ได้มั้งมือสองก็คงได้จะบอกว่าเป็น มือสองที่ยัง ยังไม่ได้แกะมากกว่าครับก็คือสติกเกอร์เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ไปธุระ ก็บังเอิญ ไปได้ตัวนี้มาราคาก็ถูกกว่าศูนย์นะครับ ก็เลยไปจัดมา ซึ่งประกันยังไม่ได้เดินเลยครับแต่เรามาแกะกันเลยดีกว่าน่าจะเป็น คนสุดท้ายในโลกแล้วมั้ง <laughs> ที่รีวิว iPhone 13 นะเดี๋ยวผมมาแกะเลยดีกว่า นี่ครับยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลย เนี่ยเราก็มาแกะเลยครับ นี่ครับ ดึงไปเลย มีรูปลูกศรให้ดึงแล้วก็ดึงกันไปครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับพวกสติกเกอร์พวกนี้ถ้าดึงแล้วมันก็จะแปะคืนไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ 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 สวยใสปิ๊งปิ๊งครับ ก็ นี่ครับเรามาดู ก็เหมือนเดิมครับสเปคก็ไม่ต้องพูดกันเยอะ นี่เดิมๆนะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยอันนี้ผมก็คงจะไม่ได้เอามาใช้แล้วครับ ก็อาจจะตามสไตล์ผมอ่านี่ครับมีกันหน้าจอมาแกะเลยครับ อืมปิ๊งปิ๊งครับ อืมวาง สวยใส เดี๋ยวเรามาดู รอบๆตัวเครื่องกันก่อนดีกว่าครับว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า นี่ครับ ก็ดู ไม่มีตำหนินะครับ เพราะตรงนี้ถ้าสมมุติเราซื้อจากศูนย์มาอะไรเงี้ยเราก็คงจะต้องแกะที่ช็อปที่ศูนย์ถูกไหมครับแล้วก็จะ เช็คเครื่องกันเลย ว่ามีตำหนิไหม นี่ครับ อันนี้ดูจากตำหนิไม่มีนะครับที่ตัวเครื่องที่ตัวอะไรไม่มีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิด กันก่อนเลยไหมครับฟิล์มอะไรก็ไม่มีเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นเหมือนรอยคราบกาวครับ อ่าตรงนี้เหมือนรอยมาคราบกาวที่เราแปะ มาจาก ฟิล์มของเขา จากกระดาษเมื่อกี้นี้อ่ะเราลองเปิดดูไม่รู้จะมีแบตหรือเปล่า อ่ะมีครับ ก็จะบอกก่อนว่า ซึ่งถ้าจากคลิปเดิมๆของผมอะผมใช้ ซึ่งตัวหลังของผมผมใช้ สิบสาม Pro Max อยู่ครับ แล้วน่าจะใช้ไปประมาณ น่าจะเกือบเกือบสองเดือนกว่าๆได้ และทีนี้เกิดความเบื่อๆครับ ก็เลย ปล่อยให้ เอฟ ซี ไปแล้วครับผมท่านหนึ่ง ซึ่งถามว่าผมเบื่อยังไงก็คือหนึ่งคือมันหนัก แล้วบางทีผมออกไปข้างนอกบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมันหนัก ผมก็เลย มาเอิญว่ามี เอฟ ซี มาขอซื้อไงเออ ผมก็เลยขายไป ทีนี้เรื่องของเรื่องคือผมก็จะไปหา Android มือสองใช้ ก็ยังไม่ค่อยเจอที่เข้าตาเท่าไหร่ ก็เลยไปเจอตัวนี้ ซึ่งเป็น สิบสาม ธรรมดา แล้วก็เป็น สองห้าหก ด้วย นะครับ ก็เลย น่าสนใจ ผมก็เลยจัดมา ตรงนี้ ลองต่อ Wi-Fi เข้ามาเลยครับ ขอใส่รหัสสักครู่ครับ โอเค โอเคนะครับ อาจใช้เวลาสักครู่ อันนี้เหมือนมันหรี่แสงลงไป ไม่รู้ว่า ไฟมันสะท้อนหรือเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เห็นไหมครับ มันหรี่ลงไป โอเค อ่าดำเนินการต่อไปก่อน Face ไอ ดี เราตั้งภายหลัง รหัสเราก็ตั้งภายหลัง ไม่ใช้รหัส อ่า เข้าไปก่อนครับ เข้าไปให้จบก่อน อ่า ไป ไม่โอนถ่าย ไม่อะไรเลย เข้าไปให้จบ ไม่ใช้ อ่าครับ เป็นเครื่องแกะกล่องมา โอเค ยังไม่ใช่ตอนนี้ อ่า ไปเลย ต้องเข้าภายหลัง อืม เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันเหมือนมันจะดิมแสงลงไป โอเค ตรงนี้ อ่ะ ดูแบตสักนิดนึงครับ นะครับ แบต สุขภาพแบต อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ มีโหมด นะครับ ทูโทน ปกติอยู่แล้วนะครับ พอเปิดก็จะอมฟ้าจ๋าเลย โอเคครับ พอเปิดปุ๊บก็จะออกเหลืองสักนิดนึง ดูผ่านกล้องอาจจะดูไม่ค่อยออกว่ามันเหลืองนะครับ โอเค แล้วมาดูบลูทูธ บลูทูธใช้ได้ไหม บริเวณนี้ไม่ได้เปิดบลูทูธเลยสักเครื่อง เดี๋ยวเราลองเอามือถือมาเปิดบลูทูธสักเครื่องดีกว่าครับ ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่า ก็อันนี้ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นเฉยๆครับว่า Wi-Fi ใช้ได้ไหม Bluetooth ใช้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องสักนิดอ่ะเห็นไหมครับผมเปิดเครื่องมือถือ Android ที่เป็น Redmi ไปเครื่องหนึ่งอ่ะเจอแล้วครับเห็นไหมครับอ่ะโอเคครับ แสดงว่าใช้ได้ อ่ะดูกล้องสักนิดนึง ตั้งค่าภายหลังอ่ะเห็นไหมครับ กล้องใช้ได้ปกติ โอเค แฟลช แฟลชติดไหม โอเค ไม่มีปัญหาครับ ลบไป โอเค ตัวนี้ ปิดบลูทูธก่อน แบตน่าจะยังไม่ได้ชาร์จก็เลยมีติด อยู่ติดหนึ่ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราเราก็ลอง พื้นฐานดู ลองที่เป็น เสียงเล็กเข้าดูว่าเป็นยังไงดังปกติไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่าเวอร์ชันที่มันติดมากับเครื่องเป็นเวอร์ชันอะไรสิบห้าครับ สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไทยนี่ครับ เป็นสองห้าหกครับ ก็อ่าถ้าเราลอง ถ้าเราลองเอา เอาไฟฉายมาส่องดูเซ็นเซอร์ของเขา เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเซ็นเซอร์เขาใช้ได้ไหม อันนี้ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นครับ ก็สมมุติถ้าเราเปิดไฟฉาย มาส่อง มาส่องที่เซ็นเซอร์ของเขา เซ็นเซอร์เขาจะปรับแสงอัตโนมัติครับ ลองดู ถ้าเราหรี่สุด นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตใช่ไหมครับ ตัวปรับ auto มันจะมันจะเร่งแสงสู้ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราหรี่ เห็นไหมครับ เอาไปเอาไฟฉายส่อง เซ็นเซอร์ของเขา เป็นการเช็คเบื้องต้นของตัวเซ็นเซอร์เขาครับ น่าจะดูส่องยากสักนิดนึง น่าจะส่องยากหน่อย นะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูที่กล้องจะจับได้ว่ามันมีไฟกระพริบอยู่ก็คือเซ็นเซอร์เขากระพริบอยู่ นะครับ นะมันก็จะเช็คยากหน่อยครับจริงๆมันต้องไปส่องกับ เราต้องไปอยู่ในที่มืดๆสักนิดนึง อาจจะหามือบังเซ็นเซอร์ไว้แล้วลองเอาแฟลชส่องดู นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะ เป็นการตรวจเช็คว่า ตัวเซ็นเซอร์ของตัว ตรงหน้าจอเนี่ยมันมันทำงานไหมว่าสมมุติเราออกไปกลางแดดเงี้ยมันก็จะ ปรับแสงใช่ไหมครับปรับให้เรา ถ้าเราอยู่ในที่มืดมันก็จะ มันจะหรี่แสงให้เราอะไรประมาณนี้ครับ ก็เบื้องต้น อันนี้ ถ้าเราเร่งแสงสุดเราก็ดูไบต์ดู จอจุดเสีย dead pixel อ่าว่าไม่เห็นนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ นี่ครับก็ ใหม่ๆแกะกล่องเลยครับ ตัว โอ เอส ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะต้องต่อ Wi-Fi แล้วอัปเดต อ่าเดี๋ยวเรามาลอง ใส่ซิมดูสัญญาณกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องสักแป๊บนึงครับ จะปึ๊บอ่าเดี๋ยว ขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บ ผมเอาซิมมาก่อน ลองสัญญาณเลยดีกว่าว่ามัน จะเป็นยังไง เพราะว่าผม ปล่อยตัว สิบสาม Pro Max ไปแล้วผมก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้แล้วที่เป็น iPhone ก็คงอาจจะต้องใช้ตัวนี้ไปก่อน อ่าสักครู่ อ่าครับผมนี่ได้ละผมเอาซิมมาลองดูนี่ช่องซิมอยู่ตรงนี้ ก็ได้สีดำมาครับแต่จริงๆลึกๆผมก็อยากจะได้สีที่มันเป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินหรือไม่ถ้าได้สีเขียวก็น่าจะยิ่งดีแต่ก็ไม่มีใครกำหนดได้ บังเอิญว่าไปได้ตัวนี้มาที่เป็นสีดำก็โอเคอยู่ แมนแมนผู้ชายใช้ก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคครับ มันอาจจะใส่ยากหน่อยเพราะมันหันด้านทองแดงหงายขึ้นมาเพราะซิมพวกนี้ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้อย่าอย่าเอามือไปแตะมันเลยครับ เพราะพวกนี้มันจะมันมันโดนมือคนอ่ะมันก็จะแบบเป็นออกไซด์มันจะแบบ มือคนมันจะมีความที่มันเป็นไขมันอ่ะมันติดตรงซิมพวกนี้แล้วเวลาเราอ่านใส่ไปเงี้ยบางทีมันจะมีปัญหา นานๆไปซิมก็จะไม่ค่อยอ่านนะครับ พยายามอย่าไปแตะมันเลยจะดีกว่า อ่าครับลองดู โอเค Wi-Fi มาเลยอ่ะเราปิด Wi-Fi ก่อนปึ๊บ มาดูตรง Setting ก่อน ว่าน่าจะเซตเป็น Cellular ข้อมูลตัวเลือก Cellular อ่าโอเคนะครับเลือกเป็นอัตโนมัติก็ ก็สามารถสลับไปสลับมาได้ตามความเหมาะสม นะครับ โอเคตอนนี้ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ คลิปนี้ก็เอาเป็น ถือว่าเป็น แนวทางแล้วกันเผื่อท่านไหน ยังสนใจ iPhone 13 อยู่ หรือ อยากจะหามาเล่นอะไรเงี้ยอาจจะทักอาจจะทักมาหาผมก็ได้ครับผมอาจจะใช้สักพักแล้วอาจจะปล่อยเหมือนเดิม ก็ เล่นๆไป เพราะผมได้มาราคาถูกราคาศูนย์แน่นอนครับเพราะว่าราคาศูนย์ถ้าที่ผมดูในเว็บ สตูดิโอรู้สึกมันประมาณสาม สามหมื่น สามหมื่นสองพันนะ หรือถ้าซื้อที่อื่นก็อาจจะสามนิดๆเพราะถ้าเกิดเป็นมือสองเลยมือสองตามตู้หรือว่าราคาทั่วๆไปราคากลางอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณสองเจ็ด สองเจ็ด สองแปดประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นั่นนี่คือมือสองนะมือสองคือเขาใช้แล้วนะ แต่นี่คือผมได้มา เป็นแบบว่า กึ่งกึ่งมือหนึ่งเลยยังไม่เคยได้ใช้เลยเพราะผมก็เพิ่งแกะเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็ เลยมาแกะกล่องรีวิวให้ดูว่าเนี่ยแกะออกมามันมันมีอะไรบ้างมันเนี่ยครับไม่มีอะไรละมีเท่านี้แหละ ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็ลองทักมาก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิด ผมใช้อาจจะอาจจะใช้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อาจจะปล่อยก็ได้เพราะว่าผมก็เหมือนเดิมครับชอบชอบเล่นชอบ เปลี่ยนเครื่องอยู่แล้วครับ อันนี้ยังไม่ได้แปะอะไรเลยนะครับกันลงกันรอยมาเดิมๆเลยครับครับผมส่วนคลิปนี้ก็ถ้ามีความคิดเห็นว่าถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงซะ ผมจะหาของเล่นอะไรใหม่ๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วกันแล้วกันนะครับผมครับส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ